รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ผมทิชากรทองกวดหรือนิกกี้ครับ
ครับ ผมวิทยาสุขลื่นหรือเบลครับ
พวกเราสองคนมาจากสาขาการพัฒนาชุมชนชั้นปีที่ สี่ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามครับ วันนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงในหัวข้อการปลูกจิตสำนึกการแยกขยะในสังคมของเรานะครับผม
ครับ ต่อไปเราไปทราบถึงปัญหาขยะที่เกิดขึ้นในสังคมของเรานะครับ
เชิญครับ
ครับ
ปัจจุบันปัญหาขยะมูลฝอยเป็นปัญหาที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้ให้ความสำคัญ และต้องร่วมมือแก้ไขกันอย่างเต็มความสามารถ เพราะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชนทุกระดับ ตั้งแต่องค์การบริหารส่วนตำบล เทศบาลตำบล เทศบาลเมือง และเทศบาลนคร และนับวันจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้จากความเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจ การเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากร ตลอดจนพฤติกรรมการอุปโภคบริโภคของคนเราเริ่มเปลี่ยนไป จากเดิมเคยใช้ตะกร้าไปจ่ายตลาด ใช้ปิ่นโตใส่อาหาร ใช้ใบตองหรือใบบัว ซึ่งเป็นวัสดุย่อยสลายได้ง่ายห่ออาหาร แต่ปัจจุบันมีการใช้สินค้าที่มีบรรจุภัณฑ์จำพวกพลาสติก โฟม แก้ว กระดาษ โลหะ อลูมิเนียมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เกิดมูลฝอยสูงขึ้นตามไปด้วย ผลกระทบที่จะตามมามีทั้งความสูญเสียทางด้านสิ่งแวดล้อม ก่อให้เกิดมลพิษทางน้ำ ดินเสื่อมสภาพ ความเสียหายจากเหตุรำคาญส่งกลิ่นเหม็นรบกวน รวมถึงเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์พาหะนำโรค เสียหายต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ความเสียหายทางด้านเศรษฐกิจ และสิ้นเปลืองงบประมาณของรัฐที่ใช้ในการแก้ไขปัญหาขยะมูลฝอย อย่างไรก็ตาม ขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้นมีสัดส่วนองค์ประกอบที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ใหม่ได้ในอัตราไม่น้อยกว่าร้อยละ แปดสิบ ของปริมาณขยะที่เกิดขึ้น โดยสามารถนำขยะจำพวกพลาสติก แก้ว กระดาษ โลหะ อลูมิเนียม มารีไซเคิลได้ร้อยละ สามสิบถึงสามสิบห้า และนำขยะอินทรีย์หรือขยะที่สามารถย่อยสลายได้มาหมักทำปุ๋ยได้ร้อยละ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ แต่ปัจจุบันอัตราการนำขยะกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่มีเพียงร้อยละ ยี่สิบสอง ของปริมาณขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้น ซึ่งยังคงเป็นอัตราที่ต่ำมากเมื่อเปรียบเทียบกับขยะมูลฝอยที่มีศักยภาพในการนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ ดังนั้นหากทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมในการลด คัดแยกขยะ และใช้ประโยชน์จากขยะมูลฝอย โดยเริ่มจากตนเอง ครอบครัว หมู่บ้านหรือชุมชน สถานประกอบการต่างๆ เช่น ร้านอาหาร โรงแรม ห้างสรรพสินค้า ร้านสะดวกซื้อ รวมทั้งองค์กรต่างๆ เช่น โรงเรียน สถานที่ราชการ อาคารสำนักงาน ก็จะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาขยะมูลฝอยได้ และยังช่วยให้ประหยัดงบประมาณและทรัพยากรธรรมชาติอีกด้วย
ก่อนอื่นเรามารู้จักประเภทของขยะก่อนนะครับ ประเภทของขยะแบ่งออกเป็นสี่ประเภท คือ หนึ่ง ขยะเปียกนะครับ หรือขยะที่ย่อยสลายได้ง่ายนะครับ สอง ขยะแห้งหรือขยะทั่วไปนะครับ สาม ขยะรีไซเคิล สี่ ขยะที่มีพิษนะครับ หรือวัตถุอันตรายนะครับ ขยะเปียกนะครับ จะมีสัญลักษณ์เป็นสีเขียวนะครับ ขยะเปียกนะครับ คือขยะที่สามารถย่อยสลายได้ง่ายนะครับ ก็คือสามารถนำมาทำเป็นปุ๋ยนะครับ เช่น เศษผัก เศษผลไม้ หรือสิ่งปฏิกูลต่างๆนะครับ เพื่อนำมาหมักเป็นปุ๋ยนะครับ
สองนะครับ ขยะรีไซเคิลซึ่งมีสัญลักษณ์สีเหลืองนะครับ ขยะรีไซเคิลคือของเสียบรรจุภัณฑ์หรือวัสดุเหลือใช้ ซึ่งสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ใหม่ เช่น พลาสติก ขวดน้ำ แก้ว ยางรถยนต์ เป็นต้นครับ
ขยะทั่วไปนะครับ คือจะมีสัญลักษณ์เป็นสีน้ำเงินนะครับ นี่ครับ ขยะทั่วไปนะครับ คือนอกเหนือจากขยะเปียก ขยะรีไซเคิล และขยะอันตรายนะครับ ขยะทั่วไปก็คือยกตัวอย่างได้เช่นก็คือนะครับ ถุงพลาสติก แล้วก็ถุงลูกอมบรรจุหีบห่อต่างๆนะครับ ที่เราใช้แล้วนะครับ เป็นต้นนะครับ
สี่นะครับ ขยะอันตราย ซึ่งมีสัญลักษณ์สีแดง ดังนี้นะครับ ขยะอันตรายคือวัตถุที่ปนเปื้อนสารเคมี วัตถุมีพิษ เช่น กระป๋องยาฆ่าแมลง กระป๋องสีต่างๆนะครับ วัตถุกัมมันตรังสี ที่ก่อให้เกิดการระคายเคือง หรือก่อให้เกิดผลกระทบต่อร่างกายและสิ่งแวดล้อมได้ครับ
สรุปแล้วนะครับ ปัญหาของขยะที่ยังไม่ได้มีการคัดแยกในสังคมปัจจุบันนั้น ยังมีอยู่มากจึงจำเป็นต้องหันมาให้ความสำคัญเรื่องการแยกขยะให้มากขึ้น แล้วนำปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นมาพัฒนาชุมชน สังคม สิ่งแวดล้อมให้ดียิ่งขึ้น โดยเริ่มจากครอบครัว ตลอดจนคนในชุมชนครับ
Me, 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 only me.
Me, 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 sexy me. Me, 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 only me, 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 sexy me. Me, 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 me. Hush now, I'm on the record, give you complete bliss. I get your wow, wow.